เช่นเคย โอ้ย ขอดูสีสดสด Free Bird <laughs> อุ้ย โชว์หน่อย โชว์หน่อย เลยแบบ
เฮ้ยได้เสื้อสวยนะ
ทำงานเออ ลูกค้า
ได้เสื้อสวยเลย
กางเกงลายสก๊อต ปนลายการ์ตูน อืม
เออเกือบเข้าเลย
รุ่นเนี้ยจะบอกว่ามันอาจจะมีเสื้อปนมาบ้างเป็นบางกระสอบนะคะ Don't worry ลูกค้าอย่าไปซีเรียสจับเซ็ตขายไปเลยเก๋ เก๋เก๋ไปอีกค่ะ อุ้ย เห็นไหม อุ้ยสวยเนาะดูสิ สีสดผ้าดีอยู่แล้วนะคะ กางเกงสก๊อตขายาว เป็นกางเกงสก๊อต เป็นกางเกงลายการ์ตูนปนกันเนี่ยดูสิ เห็นไหม งานดีนะคะ ต้นทุนเฉลี่ยตัวละสิบกว่าบาท เนี่ย บางทีมันมีเสื้อมาด้วยรุ่นนี้นะคะ เป็นเซ็ตเขาอีกต่างหากพี่ ใครที่ได้เสื้อไปด้วยไม่ต้องซีเรียสนะ นะ สวยมันขายคู่กันได้เลยนะคะ นี่พี่เขาไปจับเซ็ตขายคู่กัน ด้วย ได้ซะอีกอะค่ะ ต้นทุนถูกนะคะ ต้นทุนเฉลี่ยสิบกว่าบาทนะคะ รุ่นนี้ เป็นกางเกงขายาวปน ลายสก๊อตปนลายการ์ตูนแบบนี้ วันนี้รีวิวเสื้อเก้าร้อยเก้าสิบไหม ยังไม่แน่ใจเลยค่ะคุณพี่ เดี๋ยวดูดูเวลาให้ให้อีกทีหนึ่งนะ เนี่ยยังไม่เสร็จเลยนะ พี่ดูด้านหลังดิ ยังส่งของไม่หมดเลย รถส่งของต้องมาอีกรอบนึงนะคะ ยังไม่เสร็จเลย ยังทำส่งของกันไม่เสร็จเลย อันนี้คือว่ารอรถส่งของมารับก็เลยแอบมารีวิวนิดนึง เนี่ยดูสิพี่ สีสดสวย สวยมันแม่ค้า สวยกว่าแม่ค้าอีกพี่เล็ก <laughs> สวยงานนี้สวยนะพี่เขามาเอารอบที่สองแล้วนะ ถ้าวันนั้นใครที่ติดตามก็จะเห็นว่าพี่เขามาเอาไปแล้วกระสอบหนึ่งนะคะ นี่ก็คือมาเอาแล้วไม่กี่วันเองเนาะ เห็นไหม แต่จะบอกว่ารุ่นนี้นางอาจจะมีเสื้อติดมาด้วยบ้าง เป็นเสื้อใส่ จับเซ็ตได้นะคะ ห้ามตกใจ <laughs> โอ้ยทำไมมีเสื้อด้วย มีปนมานะคะ เป็นบางกระสอบนะ บางกระสอบก็มี บางกระสอบก็ไม่มีนะ ลูกค้ามันแล้วแต่นะ
เดี๋ยวลูกค้าอยากได้เสื้อไม่มี
เออ ใช่ บางคนก็อยากได้เสื้อ บางคนอยากได้เป็นเซตด้วย มีบ้างนะคะ จับเซตขายกันไปเลย ลูกค้า อย่าไปซีเรียสนะ งานดีแน่นอนนะคะขายได้ขายดีมีกำไรยังไงก็ไม่ขาดทุนพี่ต้นทุนสิบกว่าบาทพี่ขายตัวละห้าสิบเนี่ยพี่เขาขายตัวละห้าสิบนะ สมมติกระสอบหนึ่งขายได้ร้อยตัวกำไรเท่าไหร่แล้ววะ ห้าห้าสิบคูณร้อยห้าพันแล้วอ่ะพี่ อย่าไปแบบอุ้ยตกอกตกใจนะคะถ้าได้เสื้อติดเพราะว่ามันมีบ้าง เห็นลงของล็อตใหม่ใช่ค่ะวันนี้ลงล็อตใหม่ค่ะพี่ไอเสื้อรุ่นนี้หนูเติมทุกรอบอยู่แล้วนะที่ของมานะคะเพราะว่ามัน มัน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 ค่อนข้างที่จะไปไวนิดนึง สั่งได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รีวิวก็สั่งได้เลยแต่ถ้าอยากชมรีวิวก็เดี๋ยวยังไงดูน้อง น้องๆเขาเสร็จงานแล้วเดี๋ยวจะ ปลีกวิเวกออกมา <laughs> อุ้ยสวย เกงกีฬายังเลยค่ะจัมสูทมีค่ะจัมสูท หกพันเก้า จัมสูทก็ยังไม่มีเวลารีวิวเลยพี่ลงหลายวันแล้วเนี่ย ใครอยากได้กางเกงลายสก๊อตแบบนี้ปนลายการ์ตูนแบบนี้ทัก ทักแชทได้เลยนะคะสินค้าก็เพิ่งลงเมื่อเช้าเหมือนกัน สองพันเก้าร้อย นะคะสี่สิบห้าโลเนี่ยเป็นเซตมันเห็นปะ เนี่ยมันเป็นเซตคู่กันเห็นไหมคะบางทีมันมีเสื้อติดมาจับเซตขายไปเลย นะคะอย่าไปซีเรียสลูกค้า เนี่ยค่ะกางเกง แบบนี้นะคะใส่สบายๆใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิง ลูกหนึ่งนะคะ สองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โลเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสองร้อยตัวบวกลบนะคะ ต้นทุนตกตัวละสิบกว่าบาทพี่พี่จะขายตัวเท่าไหร่ก็ได้ คำนวณเอาเลย อืม ซี เค เห็นไหมคะ ซี เค เท่าไหร่ สองพันเก้าร้อย จ้ะ รีวิวจัมสูทเลยเดี๋ยวรอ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  รอก่อนนะลูกค้าพวกงานจัมสูทนะคะ อู้ทอมมี่ค่ะ หุยเนี่ยเป็นชุดแบบนี้น่ารัก น่ารักจะตาย เนาะ น่ารักมากเลย ฉันใส่ได้หรือเปล่าวะหนูใส่ได้ปะนี่ดูดิเลย เออพี่ใส่ได้ปะวะ อย่างน่ารักเลย อืม อย่างน่ารักเลย เออได้เสื้อมาก็ไปจับเซ็ตขายคู่กันไปเลยนะคะลูกค้ามันไม่ได้เสียหายนะเสื้อสวยอีกต่างหากนะคะเนี่ยบางตัวมันมีคู่มันอยู่นะคะจับเซ็ตขายเป็นคู่ไปเลย มีทุกไซส์นะคะเป็นแบบ free size เอวยางยืดนะคะรุ่นนี้บางตัวก็แบบใหญ่หน่อยบางตัวก็เล็กนะคะค้าๆกันมานะคะ เดดคอตตอน ลูกค้า มีแต่คนอยากให้รีวิวนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดแล้วตอนเนี้ย <laughs> แม่ค้างง เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวทยอยเปิดให้เลย ใจเย็นนะคะใจเย็นเดี๋ยวเปิดเปิดแน่นอนนะคะลูกค้าเปิดแน่นอน ฮะ เออแทบไม่มีลายการ์ตูนเลยนะเนี่ยเฮ้ย ไม่มีจริงๆว่ะ มีอยู่ตัวเดียวนะลายการ์ตูน อ้าวอะไรวะเนี่ย
ไอ้น้องคัดพิเศษอยากได้สกอตเลย
เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ย จริงอะเนี่ยมีการ์ตูนอยู่ตัวเดียวน่ะ อย่างดีอะ ใจเย็นนะทุกคนนะรีวิวทั่วทุกงานแน่นอน แต่ว่าขอเวลาหน่อยนิดนึงนะคะ โอ้สวยสวยลูกค้า
บอกลูกค้าอยากได้รีวิวอะไรมาเองเลย
เออมารีเออลูกค้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวตัดแล้วเดี๋ยวรีวิวให้อันนี้คือที่รีวิวเพราะอะไรรู้ไหมพี่เพราะว่าพี่เขาเนี่ยต้องต้องตัดใส่ถุงอยู่แล้วทุกครั้งเวลาที่พี่เขามาหนูก็เลยแบบถือโอกาสแบบ เออไลฟ์สดนิดนึงนะคะ แต่ว่างานที่เราจะเปิดรีวิวเองอ่ะเดี๋ยวเปิดให้แต่ว่าเดี๋ยวรอเคลียร์ของส่งของเสร็จก่อนนะคะยังส่งของกันไม่เสร็จเลยพี่ เนี่ยข้างหลังเนี่ยค่ะ รถขนส่งต้องกลับมาอีกรอบนึงนะคะ ยังไม่หมดเลยพี่ยังส่งของกันไม่หมดเลยรอบวันนี้นะ <laughs> รับรีวิวอันนี้ของลูกค้าคุณพี่ต้องได้กระสอบใหม่นะ อันนี้ของลูกค้านะคะนี่ของลูกค้านี่ใส่ถุงเรียบร้อย <laughs> อันนี้ของลูกค้าหนูคือเขา คือพี่เขาว่าจะแกะใส่ถุงไงหนูก็เลยยืมรีวิวเฉยๆ แต่จะแจ้งเลยว่ารุ่นเนี้ยป้ายนี้นะคะจะมีเสื้อติดมาบ้างเป็นบางกระสอบ อย่าตกใจถ้าใครที่สั่งไปแล้วเจอเสื้อ แต่งานดีนะคะงานสวยงานสะอาดไม่ ไม่ขาดทุนหน่อยลูกค้าต้นทุนสิบกว่าบาทขายขายไปเลยตัวละห้าสิบห้าสิบห้าสิบได้เลย กระสอบหนึ่งเฉลี่ยนะ ประมาณสองร้อยตัวบวกลบนะพี่สมมุติพี่คัดขายได้ ร้อยตัวตัวละห้าสิบอ่ะพี่ก็ได้แล้วอ่ะ กำไรแล้วอ่ะ แต่จริงๆมันได้มากกว่านั้นอยู่แล้วนะคะเพราะของมันมีตั้งเกือบสองร้อยตัวเนี่ย เปิดอีกไหมอันนี้ไม่ได้เปิดเลยพี่อันนี้หนูแค่ยืมลูกค้ารีวิวเฉยๆ ของลงเมื่อเช้านะคะ เติมให้ เปิดเสื้อผ้าร่มหน่อยโอ้กี่อย่างแล้วเนี่ยมีใครขออะไรบ้างแล้วเนี่ยอ่ะจัมสูทเสื้อผ้าร่ม cotton dress อ่ะอะไรอีกใครขออะไรอีกขอมาเลยทีเดียวเลยลูกค้า <laughs> เปิดให้
อ๋อจะรับไว้หมด
โปโลเออขออะไรมาเดี๋ยวรับไว้หมด เดี๋ยวจะรับให้หมด
อันไหนไม่ลืมก็อย่ารีวิวให้
อ่าสาวอวบอ่ะเห็นไหมเนี่ยมีแต่คนขอรีวิวอยากดูรีวิวกันเต็มเลย เดี๋ยวเปิดให้นะพี่นะ ใจเย็นๆกันทุกคนนะคะ ถึงได้บอกว่าไม่มี เวลา สายเข้าตลอดเวลาเลยสเวตเตอร์ <laughs> สเวตเตอร์เนี่ยเปิดทุกวันนะพี่แมทธิวเห็นป่ะล่ะเมื่อวานหนูก็ไปคือทำไมถึงอ่ะสเวตเตอร์ทำไมถึงเปิดพี่เพราะมันเป็นหน้าสเวตเตอร์นะคะแล้วอย่างหนึ่งหนูมีของจำนวนเยอะหลายร้อยกระสอบ หนูต้องเปิดขายแต่อย่างบางงานเนี่ยจัมสูทเนี้ยมีสามลูกสี่ลูกอย่างเงี้ยพี่ หนูก็เลยแบบโอ๊ย <laughs> แบบไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบรีบมาเปิดอะไรอะนะคะ แต่เปิดเดี๋ยวจะเปิดให้แน่นอนแหละแต่ว่าเดี๋ยวดูดูเวลาก่อนนะคะ
แถมกางเกงในด้วยนะ
อู้มีกางเกงในมาด้วยเหรอเนี่ย
ลายอะไร
ใส่เอง
ลายม้าลายเปล่า
<laughs> สวยจริง <laughs> เนี่ยมาเป็นเซตเห็นป้าบางบางทีมันมาเป็นเซตพี่มันเป็นเหมือนชุดนอนมาเป็นเซตแบบเนี้ย คือน่ารักมากๆคือเซตหนึ่งแบบทำจับเซตไปเลยเซตละร้อยก็ได้เนาะ เก้าเก้าก็ได้ร้อยหนึ่งก็ได้เนี่ยพี่ทำไมจะขายไม่ได้
เก้าเก้า
เออเก้าเก้ากำลังดีใช่ไหมเลขสวย เออพี่ยังขายได้เลยนะ
ขายไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
เออพี่เขามาเนี่ยไม่กี่วันพี่เขาก็มาเห็นปะ นี่ American Eagle ก็มีนี่ Red Sox ก็มี โปโลงโปโลก็มี มีแบรนด์อีกต่างหาก คาปิยีนดูดิเนี่ยลูกค้าขอลูกค้าถามรีวิวประมาณห้าหกอย่างแล้วตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวหนูดูก่อนนะพี่เพราะว่าเย็นนี้หนูต้องมีเอ่อ ขึ้นของอีก เย็นนี้ต้องมีส่งของกันอีก เอ่อ เท่าไหร่อ่ะ คันหนึ่งเดี๋ยวลูกค้ามาเหมาคันนะคะเย็นนี้มีลูกค้ามาเหมาคันอีก เดี๋ยวดูก่อนว่าแอบรีวิวอะไรได้ เนี่ยกางเกงสก๊อต สก๊อตการ์ตูนนะคะนี่ใครอยากได้ ฮะ เออลูกเนี้ยมีมีลายการ์ตูนตัวเดียว นอกนั้นเป็นสก๊อตหมดเลย แล้วซึ่งถ้าเป็นลายสก๊อตล้วนๆเขาขายกันอยู่ สามพันห้าร้อย นะพี่อันเนี้ยหนูขาย สองพันเก้าร้อย นะ แต่ว่าพี่มันมีสิทธิ์ที่จะได้ลายการ์ตูนอยู่แล้ว อยู่กับพี่เจน แล้วมีเสื้อปนบ้างนะคะแจ้งแล้วนะ จับเซ็ตขายเอาเลย ห้าสิบบาทก็ได้พี่ขายไปเลยตัวละห้าสิบไม่ขาดทุนอยู่แล้วอ่ะป้ายวางป้ายนี้นะใครอยากได้สั่งมาเลย ของลงเมื่อเช้าล็อตใหม่อีก อะไรอ่ะมันบินไปไหนวะเนี่ย
นกไปนกต้องบิน
เออนกไงใช่ไหมป้ายนกมันก็เลยบินใช่ไหม
ไปนกเนี่ยฟรีเบิร์ดด้วยนะ
เออวะ เออเฮ้ยอ่ะ
ย้ายมันเกาะเฉยๆได้มันต้องไปเรื่อย
มันบินของจริงเว้ย อ่ะลูกค้าใครอยากได้แคปมานะ เดี๋ยวใครรอรีวิวงานอื่นๆติดตามหน้าเพจไว้เลยนะคะเดี๋ยวขอเนี่ย ของยังส่งไม่เสร็จเลยพี่ ของยังส่งไม่เสร็จเลยนะคะน้องๆเขาต้อง standby ยกของอีกทีหนึ่งนะคะยังยังไม่ได้ว่างมารีวิวเลยใครอยากได้อะไรติดตามไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะทยอยรีวิวให้ทุกคนเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ๆในถุง